เป็นนิ้ว
ฮะ
เป็นนิ้วจิกจิ้ว
ที่แปะนิ้วมันหมดไง ที่แปะเล็บมันหมด ที่แปะเล็บมันหมดแล้วครับ มาฮื้ออะไรเรา ไม่ฮื้อไม่ฮะ พี่ออให้น้องได้ไหม พี่ออแปะแล้วใช่ไหม
ไปอดแจแล้ว
มันหมดแล้ว
แบบแล้วแน่
พี่ไม่ได้ว่า พี่พูดว่ามันหมดแล้วอิงแลนด์ ฮะ แม่รู้แล้วลูกอะง่วง
ไม่เห่า ไม่เห่า ไม่เห่า
อะไรหัก
นี่ก
สติกเกอร์ขาดเหรอ
็ กอดใจไม่เอาไม่ให้เองเดียวกอดใจไหม
พี่ออรูปผมดิ พี่ออจับผม จับผมก่อน
เอ้ย จำ
อุ้ย ตีน้องทำไมลูก
น้อง จะ
ตีน้องทำไม
บอลแล้
ไม่ตี
ว แบบบอลแล้วอีนั่นแบบบอลแล้ว
ไม่ตีกันนะ
อย่าลู
ไม่ดุพี่ไม่ดุพี่รัก
อย่า ตี
เออไม่ตีไม่ตี อิงแม่รู้แล้วลูกง่วง
ไม่ตีจะหาย แม่
ยิ้มดิยิ้มดิ อ๋อจ๋า
แกะแม่ยิ้ม
ไม่อยากยิ้มเหรอ ยิ้มนะ สวยไหมเราอ่ะ ออลินไม่สวยเหรอ ออลินสวยไหมคะ อะไรอิงแลนด์ เป็นอะไร ไม่เอาก็มาหาแม่อย่าแม่แกะให้
หมดแล้ว
ก็มันหมดแล้วจริงๆ มันไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ป๊าป๊ามาแล้ว
ฮะ
ป๊าป๊าถือมาถือเงิน เงิน
เห็นเนี่ย ฝนตกยัง
ยัง เก็บตัวคน
ไม่เอาไม่เอาลงไปอ่านเธอมารับเลย ไม่เอาลงไปไม่ได้ลูก ไม่ออกไม่ออกนู่นต้องออกที่ประตูนู้นไม่ใช่ออกตรงนี้ เดี๋ยวป๊าป๊ามารับตรงประตูนี้นี่ป๊าป๊ามารับหน่อย ขอโทษขอโทษ เออป๊าป๊ามารับตรงประตูนี้ นอนกับแม่ไหมง่วงลูกง่วงนอนเนี่ย